ศิลปากรเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งการสร้างสรรค์ คือวิสัยทัศน์ที่ชาวศิลปากรยึดถือในการดำเนินงานการเรียนการสอน ให้ครอบคลุมทั้งศาสตร์และศิลป์ ตลอดจนสร้างเสริมกิจกรรมทางการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อให้ศิลปากรเป็นสถาบันที่พร้อมรับความเปลี่ยนแปลง สามารถตอบสนองความต้องการของสังคม และเดินหน้าสู่ความเป็นเลิศในระดับอาเซียน ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถ รู้จักประยุกต์ใช้ความรู้อย่างสร้างสรรค์ได้ในระดับนานาชาติ คณะจิตรกรรมและประติมากรรม คือคณะวิชาแรกที่ก่อตั้งขึ้นมา พร้อมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร โดยในระยะเริ่มต้น เปิดให้มีการเรียนการสอนศิลปะหลักสูตรภาควิชาจิตรกรรม และภาควิชาประติมากรรม ซึ่งสืบต่อมาจากโรงเรียนประณีตศิลปกรรม โดยมีศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นคณบดีคนแรก และเป็นผู้ส่งต่อองค์ความรู้ทั้งภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎี ตามมาตรฐานหลักวิชาการศิลปะตะวันตก Academic Art จากสถาบันศิลปะฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี สู่เยาวชนไทยในรั้วของคณะจิตรกรรม ในเวลาต่อมา ด้วยรูปแบบการสร้างสรรค์และการแสดงออกที่น่าสนใจของศิลปะภาพพิมพ์ จึงเกิดการผลักดันให้จัดตั้งภาควิชาภาพพิมพ์ขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุให้ชื่อคณะเปลี่ยนมาเป็นคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ ดังเช่นในปัจจุบัน นอกจากนี้ด้วยจุดมุ่งหมายที่จะอนุรักษ์สืบสานและพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับศิลปะไทย จึงก่อตั้งภาควิชาศิลปะไทย รวมถึงตั้งภาควิชาทฤษฎีศิลป์ขึ้นเป็นลำดับถัดมา เพื่อรวบรวมจัดการเรียนการสอนในวิชาทฤษฎีให้เป็นระบบและมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น จนเมื่อศิลปะประเภทสื่อผสม รวมถึงศิลปะสื่อใหม่ ได้เข้ามามีอิทธิพลต่อความคิดความสนใจของนักศึกษามากขึ้น คณะจิตรกรรมจึงเปิดโครงการจัดตั้งภาควิชาสื่อผสมขึ้นมา เพื่อตอบรับกับความสนใจนั้น คณะจิตรกรรมยังคงตระหนักถึงความสำคัญของพื้นฐานทักษะทางทัศนศิลป์ ซึ่งจะมีผลต่อการศึกษาศิลปะในระยะยาว จึงจัดตั้งโครงการภาควิชาแกนทัศนศิลป์ขึ้นมา เพื่อเสริมสร้างทักษะให้กับนักศึกษารุ่นใหม่ที่มีพื้นฐานความรู้ต่างกัน จุดเด่นสำคัญอีกประการของการเรียนการสอนที่คณะจิตรกรรมอยู่ที่อาจารย์ประจำและอาจารย์พิเศษของคณะทุกท่านที่ต่างก็เป็นผู้มีความรู้ความสามารถขั้นสูงในสาขาที่รับผิดชอบและเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางโดยมีทั้งผู้ทรงคุณวุฒิระดับศิลปินแห่งชาติศิลปินผู้มีชื่อเสียงตลอดจนศิลปินรุ่นใหม่ที่มีแนวทางการสร้างสรรค์เป็นของตนเองรวมไปถึงนักวิชาการด้านศิลปกรรมและผู้มีประสบการณ์ต่างๆในวงการศิลปะ โดยคณาจารย์ทุกท่านต่างยึดมั่นในพันธกิจหลักสี่ประการคือการจัดการเรียนการสอนการสร้างสรรค์และการวิจัยการบริการวิชาการแก่ชุมชนและการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม คณาจารย์ทุกท่านล้วนมุ่งมั่นถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถควบคู่ไปกับการพัฒนางานสร้างสรรค์หรืองานวิจัยของตนเองให้โดดเด่นแล้วนำเสนอผลงานนั้นสู่สาธารณชนทั้งในรูปแบบนิทรรศการหรือเอกสารทางวิชาการ โดยคณาจารย์ของคณะจิตรกรรมได้รับเชิญเข้าร่วมการแสดงผลงานและเป็นวิทยากรผู้บรรยายในระดับชาติและระดับนานาชาติมากมายซึ่งถือเป็นแบบอย่างสำคัญของการเรียนรู้และก่อให้เกิดแรงจูงใจเชิงสร้างสรรค์ตามมา คณะจิตรกรรม ยังจัดให้มีโครงการเสวนาการบรรยายแลกเปลี่ยนประสบการณ์กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเวิร์กช็อปกับผู้เชี่ยวชาญทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติโดยทิศทางของกิจกรรมจะสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาจึงนับเป็นโอกาสสำคัญกับผู้เรียนได้ศึกษาจากประสบการณ์จริงของผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาด้วย ตลอดระยะเวลามากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ปี หลักสูตรต่างๆของคณะจิตรกรรมได้ปรับเปลี่ยนและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องควบคู่กับการขยายเขตพื้นที่การศึกษาจากวังท่าพระออกไปยังวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์โดยยึดมั่นในจุดมุ่งหมายเดียวกันคือสร้างกิจกรรมทางการศึกษาที่มีประสิทธิภาพสร้างรูปแบบการเรียนการสอนที่ครอบคลุมหลากหลายซึ่งจะสามารถส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ หลักสูตรที่สำคัญที่สุดในคณะจิตรกรรม คือหลักสูตรปริญญาตรีสาขาทัศนศิลป์ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการผลิตบัณฑิตด้านศิลปะและวัฒนธรรมให้กับประเทศไทย ต่อมาได้เปิดหลักสูตรปริญญาโทสาขาทัศนศิลป์และปริญญาโทสาขาทฤษฎีศิลป์มุ่งจัดการเรียนการสอนเพื่อผลิตศิลปินและนักวิชาการทางศิลปะที่มีประสิทธิภาพและความเชี่ยวชาญในการสร้างสรรค์และวิจัยนอกจากนี้ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาคณะจิตรกรรมยังเปิดหลักสูตรปริญญาเอกสาขาวิชาทัศนศิลป์เพื่อเสริมสร้างบุคลากรทางศิลปะที่มีความรู้ความสามารถในการสร้างองค์ความรู้ใหม่เป็นผู้นำในการสร้างสรรค์และมีความสามารถในการวิจัยทางทัศนศิลป์ขั้นสูงและได้ร่วมบูรณาการความรู้กับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรเปิดหลักสูตรสาขาวิชาทัศนศิลป์ศึกษาในระดับปริญญาโทผลิตมหาบัณฑิตผู้จะเป็นต้นแบบทางการศึกษาศิลปะในวงการศิลปะร่วมสมัยต่อไป คุณค่าของงานศิลปะและศักยภาพของบัณฑิตที่จบการศึกษาจากคณะจิตรกรรมแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมไทยมาโดยตลอดและคณะจิตรกรรมจะยังคงมุ่งมั่นและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อสร้างเสริมความรู้ให้เท่าทันยุคสมัยตอกย้ำทักษะทางศิลปะให้เข้มแข็ง มุ่งพัฒนาความคิดผู้เรียนให้สร้างสรรค์ พร้อมกับส่งต่อคุณค่าทางศิลปะสู่ชุมชน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ในการเป็นคณะวิชาชั้นนำด้านศิลปะร่วมสมัยพัฒนาองค์ความรู้และบริการวิชาการเพื่อตอบสนองความต้องการของสถานการณ์ปัจจุบันได้รับการยอมรับระดับสากล